สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมือนี้พามาเบิงหางบั้งไฟครับผม อ๋อนี่ครับผม ทีมทีมงานหยังนะครับนี่ วันนี้ทีมงานหยังครับ แหลมเจริญนะครับผม เมื่อนั้นอยู่บ้านน้องแสงนะครับผมแหลมอีหลีนะครับผมลุงหลอดเหลือแต่เกิบนะครับผม อามือนี้สิเป็นยังไงเป็นเป็นไดลำตัวเฮานี่ขึ้นว่ามันได้เงินแล้วนะครับมือนั้นนะครับผม
กันแหละครับคือกันแหละ
คือกันคือเก่ามาครับผม แต่บ่แหลมโอเคนะครับผมมือนี้เมฟดีคว้างดีขอให้ได้เลขสี่ร้อยครับ หากลงอึงไข่ขอให้ได้อึงอ่างเป็นว่าทีมงานเฮาวางไดมือนี้หวานบ่ หวานยังไงหวานไดหวานจะเลียบๆนะครับผมทีมงานเฮานะครับผม อ่าขอให้ได้หวานจิเลียบนะครับผม แม่นครับลุงหลอด FC สวัสดีครับผมนะครับ FC เพิ่นทักครับผมขอบคุณหลายๆครับผม แล้วบอก เมื่อวานก็มีคนมาทักโอ้ยหวัดดีครับลุงหลอดข่อยเบิ่งเจ้ามักมักไอ้ที่เจ้าบอกว่าหมานหมานนะโอ้ยมันบ่แม่นข่อยละนั่นวะ <laughs> นั่นมันโดบอันซ่อนเด้ <laughs> มันคนละคน <laughs> เออเพิ่นทักผิดคนเมื่อวานนี้นะครับอ่าโอเคครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ให้กำลังแรงใจครับแหลมเจริญครับ เมื่อนั้นขึ้นได้แบบแต่ว่าข้อแหลมนะครับก็เลย บ่ผ่านนะครับมืออยู่บ้านน้องแสง แต่ว่ามือนี้ มือนี้แก้มือนะครับผม อ้าวแก้บังนี่นะครับผมขอให้โชคให้มานะครับมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับแหลมเจริญรับรองหวานจะเลียบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ